ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาออกแบบระบบควบคุมด้วย PLC ตามที่ต้องการโดยมีข้อกำหนดดังนี้ครับ 1. ให้ใช้ Output แบบดิจิตอลไม่น้อยกว่า 4 Output 2. Input ใช้ได้ไม่จำกัด 3. ใช้คำสั่งได้ไม่จำกัด 4. เขียนโปรแกรม Ladder ด้วยภาษา Ladder Diagram 5. งานออกแบบควบคุมนี้จะไม่ซ้ำกับแบบฝึกหัดที่เคยส่งอาจารย์ 6. อธิบายการทำงานและทำคลิปวิดีโอส่งไปที่อีเมลครับ ก็ โปรแกรมที่ออกแบบนะครับก็คือ เป็นเครื่องบรรจุน้ำนะครับ ก็คือจะมีมอเตอร์เลื่อน เป็น line conveyor และจะเป็นรางนี่นะครับ จะมีกระบอกสูบ มีวาล์วคอยเปิดปิดน้ำแล้วก็มีที่ปิดฝาสูบด้วยนะครับ การทำงานของวงจรนี้นะครับก็คือ จะมีสวิตช์อยู่ 3 ปุ่มนะครับก็คือ emergency แล้วก็ stop แล้วก็ start นะครับ จุดที่เหลือจะเป็น limit switch นะครับ แต่ละจุด เมื่อกดสวิตช์ start นะครับ M 0.2 ให้เป็น M 0.2 จะทำให้มอเตอร์ตัวที่ 1 เริ่มทำงาน หลังจากนั้น พอขวดน้ำมาถึงจุด limit switch ตัวที่ 1 นะครับ limit switch ทำงาน จะสั่งให้กระบอกสูบ เคลื่อนที่ลงและเปิดวาล์วในเวลา 5 วินาทีนะครับ หลังจากนั้น ขวดน้ำจะเคลื่อนที่มาถึงจุด limit switch ที่ 4 นะครับ จะมอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ จะผลักฝาขวดนะครับ ไปวางที่บนปากขวดและกระบอกสูบตัวที่ 2 จะดันฝาสูบเข้าล็อกนะครับ ก็จะเป็นการบรรจุไปในตัว เราเริ่มไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ มาที่หน้าหลักครับ main ob1 ตัวนี้ก็คือผมจะใช้เป็นสวิตช์ปกติเปิดก่อน แล้วก็ปกติปิด 2 ตัว แล้วก็ output นะครับ ปกติเปิดตัวแรกผมจะใช้เป็น start start ตัวนี้ผมจะใช้เป็น m 0.2 ตัวนี้จะเป็น m 0.1 ครับ เป็น stop และ m 0.0 นะครับ เป็น emergency และ output ครับ เป็น q 0.0 ตัวนี้เป็นโหลดมอเตอร์นะครับ ผมจะใช้ ให้มันล็อกการทำงานของมันเอง ตัวนี้ก็จะเป็น Q 0.0 นะครับ ตรงนี้ผมขอตั้งแท็กเลยนะครับ จะได้ไม่หลง M 0.2 ตัวนี้จะเป็น start ตัวนี้เป็น stop นี้เป็น emergency และตัวนี้เป็น Q 0.0 นี่จะเป็น output ครับ ผมให้เป็นมอเตอร์ตัวที่ 1 ครับ จุดนี้เราได้แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นการ พอขวดน้ำ มาถึง limit switch ตัวที่ 1 นะครับ ผมจะสั่งให้กระบอกสูบ เคลื่อนที่ลงมาและเปิดวาล์ว 5 วินาทีนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น ปกติเปิด ครับ ตัวนี้เป็น limit switch ผมให้เป็น M 1.0 limit switch ตัวแรก แล้วก็ timer ครับ ผมใช้ TP ตั้งเป็น T1 นะครับ แล้วก็ output ตัวนี้ผมให้เป็นกระบอกสูบ กระบอกสูบตัวนี้ ตั้งเป็น Q 0.1 PT ตรงนี้ผมใช้เป็น 5 วินาทีครับ T sharp 5S นะครับ ตั้งชื่อ M 1.0 ตัวนี้ครับ เป็น limit switch ตัวที่ 1 นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นกระบอกสูบผมใช้เป็น Air Cylinder ตัวที่ 1 แล้วก็ หลังจากที่กระบอกสูบนะครับเคลื่อนที่ลงจะมา กด limit switch ตัวที่ 3 นะครับ และผมจะสั่งให้วาล์วเปิด ตรงนี้ใช้ปกติเปิดครับ ปกติเปิดหนึ่งตัว ก็ output limit switch ตัวที่ 3 ก็จะเป็น M 0 จุด ไม่ใช่ครับ M 1.1 ก็ Q 0.2 limit switch ตัวที่ 2 Q 0.2 ตัวนี้จะเป็นวาล์วนะครับ หลังจากนั้นนะครับกระบอกสูบจะ กลับขึ้นไป และ ขวดน้ำก็จะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับจนถึง limit switch ตัวที่ 4 หลังจากที่ limit switch ตัวที่ 4 ก็จะ มอเตอร์ตัวที่ 2 ก็จะทำงาน เพื่อให้ ฝาตรงกับปากขวดและกระบอกสูบจะดันลงอีกทีนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น limit switch ตัวที่ 4 ตัวที่ 3 ก็ได้ครับ M 1.2 ก็ เพื่อทำให้มอเตอร์ทำงานนะครับ เลือก output Q 0 จุด Q 0.3 นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ พอ limit switch พอมอเตอร์เคลื่อนที่มาถึง limit switch ตัวที่ 5 ก็คือจะให้หยุดมอเตอร์ การทำงานของมอเตอร์ และ กระบอกสูบนะครับจะเคลื่อนที่ลงมาเพื่อปิดฝาครับ เราก็จะได้เป็น M 1.3 ก็ output ตัวนี้จะเป็นกระบอกสูบนะครับ Q 0.4 M 1.2 ครับ เป็น limit switch ตัวที่ 4 03 04 ก็ได้ครับ Q 0.3 ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวที่ 2 M 1.3 ครับ limit switch ตัวที่ 5 ตัวที่ 4 ครับ ส่วน Q 0.4 ตัวนี้นะครับ จะเป็นกระบอกสูบตัวที่ 2 นะครับ จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งเป็นเซตนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ TP ตั้ง T2 ครับ นี่ผมใช้เวลาทิกนิดเดียวพอครับ T sharp 05 S เพราะว่าเราตั้งเซตแบบนี้ก็คือจะให้มันทำงานค้างนะครับ ส่วนกระบอกสูบผมจะให้เวลากด 1 วินาทีนะครับ T 3 T sharp 1 S ก็ output ตัวนี้ผมใช้ 2 ตัว ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ Q 0.3 และผมจะตั้งจุดตัวนี้เป็น reset นะครับ R ตอนนี้เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ตอนนี้เราลองทดสอบ compile ครับ compile ผ่านนะครับ จากนั้นผมกด start simulate โปรแกรม Simulate จะแสดงขึ้นมานะครับ กด Start Search และกดโหลดครับ กดโหลดครับ โหลดเสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ กด Start Module และกด Finish ครับ ตอนนี้โปรแกรมรันแล้วนะครับ ก็คือเราต้องมากด Monitor On นะครับ และทดสอบโปรแกรมดู ผมขอใช้คีย์ลัดนะครับ ก็คือกด Start F2 ปึ๊บ มอเตอร์ทำงาน หลังจากนั้น พอมอเตอร์ทำงานแล้ว ไปถึง Limit Switch ตัวแรก พอ Limit Switch ตัวแรกทำงานเสร็จ ปั๊บ ก็คือจะกด Limit Switch ตัวที่ 2 ด้วย วาล์วจะทำงาน แต่ Limit Switch ตัวแรก ก็คือจะให้มัน กระบอกสูบกดลงไปและยกขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้น พอถึง limit ตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่ไป ถึงจุดนี้นะครับ ฝาจะมาวางบนปากขวดและกระบอกสูบจะกดลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับกด run ตัวนี้ครับทิกนิดเดียวแต่มอเตอร์ยังทำงานนะครับ คือมันอยู่ในสถานะเซต แล้วก็ มอเตอร์หมุนไปถึงจุด limit switch ตัวที่5 limit switch ตัวที่ 5ทำงาน มอเตอร์จะ reset และกระบอกสูบจะกดลงมานะครับ กดลงมาแล้วกลับขึ้นไปคืน ที่เดิม ลอง run โปรแกรมใหม่รอบหนึ่งนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็จะทำงานไปเรื่อยๆ ส่วนที่จะเป็น จุดที่ทำงานของโปรแกรมนี้ก็คือ กระบอกสูบและวาล์ว ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น มอเตอร์ที่ 2 กับกระบอกสูบนะครับ ตัวแรกมา เมื่อกระบอกสูบกดลงไป limit ตัวสวิตช์ก็ถูกกดเหมือนกัน เมื่อกระบอกสูบยกขึ้นไป limit switch ก็จะยกตาม วาล์วก็จะไม่เปิดนะครับ Limit switch ตัวแรกก็คือเมื่อขวดเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เมื่อขวดมาถึงก็จะทำงาน พอขวดผ่านไปก็จะเป็นไม่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ Limit switch ตัวที่ 3 ก็เช่นกันกับ limit switch ตัวแรกนะครับ ตัวนี้กด run มอเตอร์ยังทำงานนะครับ ถ้าเรากด limit switch ตัวที่ 2 มอเตอร์ก็จะ reset มอเตอร์ก็จะ reset และกระบอกสูบก็จะกดลงมาปิดฝานะครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ